เล่นเอาชีวิตรอดกันสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คืออะไรฮะ
ตัดไม้ดิครับรออะไรอ่ะให้จะมืดแล้ว
ไปสิ เชี่ยแม่งตอนนี้กำลังนั่งรอเพื่อนอยู่เมื่อกี้ผมนั่งรอเพื่อนอยู่นะฮะพอดีเขามีปัญหาเรื่องการเข้าเซิร์ฟเล็กหน่อย เราจะตั้งชื่อ ซีรีส์นี้ว่าอะไรดี Minecraft ปิดเทอมงั้นหรือ
Minecraft หยุดยาว ประมาณ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว replay mod เดี๋ยวกูใส่ไปเอง
อืม
เดี๋ยวภาพ replay กูทำให้
อุ้ย
กูอัดกูอัด replay ไว้อยู่ละ
creeper ระเบิดเหรอวะ
ฮะ ไหน creeper ไหนวะ
เสียงระเบิด
ไม่รู้เสียงเสียง ชีวิตจริงว่า
เอ่อคือกูตีกับ creeper อยู่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ใช่หรอก
นึกแล้วเชียว
ไม่ต้องตกใจครับทุกท่าน มันเป็นเรื่องปกติในวันลอยกระทง
อืม frame rate กู
ใช่ ไม่ลอยกระทงก็ก็ปีใหม่อ่ะ
frame rate กู
ใช่
หรือจะเอาอุ๊ย
ยังไงไม่รู้ขอปรับ เป็นสัก
ไม่ ไม่
สักแล้วกัน
ไม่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  เสือก
อะไร
โอ้โหดำดำแล้วมั้ง
สี่สิบดีกว่า
<laughs> ผลไม้แล้ว
<laughs>
โอ้
อุ้ย
อ่าเราเจอ
โอ้
Monster Hunter ว่ะ
โอ้โอ้
อะไรกัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูไม่ได้ต่อยมึง
นั่น เออ น่าจะทำไอ้นี่เนาะ เห็นเลือดเนาะ
มองไม่เห็น
กูต้องการอาหาร
เอ้ยกูเหมือนจะเจอลาวีน
อ่ะ มีมีมีเตาไหมล่ะทำเตา
มีมี
อยู่ไหนอะตอนเนี้ย
โอ้ระเบิด อีระเบิดนั่น
อ๋ออาหารอ่ะ เออ
หายแล้ว ต้องอาซี
ไหน อ๋อขอบคุณมาก
เนี่ยเนี่ยเออทำตรงนั้นแหละทำตรงนั้นแหละ
ได้
มาเราจะเจอกับ
เออ
ไม่มีอะไร
เออทำทำนั่นแหละเออลอง
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไปเรา creeper
ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวแรกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
ก้าวต่อไป
โอ้กลัวอะไร
ก้าวต่อไปคือ
อุ้ย
ประตู
not today thank you
เดี๋ยวกูปรับ
อย่างวะ
แล้วทูเด ย์
Dynamic Light
แล้วทูเด ย์
Dynamic Light ยังไงวะ
ยิงกันเองสิยิงกันเองสิ
นะ
ยิงกันเองวะ
Dynamic Light Dynamic Light อยู่ไหนวะ กูหาไม่เจอช่างมันเถอะ
อ้าว
ปรับ Data
Dynamic Light video setting แล้วก็
ตั้งแล้ว เหลือ
ด้านล่าง brightness อะ เห็นไหม
ไปเน็ต
ล่าง brightness อะ
ดิ เออว่ะโอเคเจอละ
อุ้ย creeper ระเบิด
ไม่ครับกู ตอนนี้กูอัดคลิปมันแหลกๆยังไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวกูต้องไป ตั้งค่าใหม่ก่อน
มันคือหลักคลาสสิกเลย
หลัก
แต่
ถ้าคุณ
วิทยาศาสตร์
กูไม่มีดาบ
ไม่สามารถนอนได้ คุณก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้จนกว่าจะรุ่งสาง
นะ เฮ้ย spawner ไอเวน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูมีแกะเฮ้ยกูมีขนแกะเจ็ดนะ
เออเพื่อนอย่ามาตรงนี้นี่คือ spawner
ตีนนะดงตีนนะดงตีน
โอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยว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 
ไม่กูแทงให้
อย่าอย่าหาทำเดี๋ยวกูช่วยเฮ้ยมันยิงเฮ้ยมันสู้กันมัน
นะ
ไม่ไม่
สู้กัน
อืม
กูแทงให้กูแทงให้
แทงว่ะ
ว้าวว้าวเพื่อนกูโคตรแท้งเลย
แทงแทงแทงกี่ลิตรอะแทงกี่ลิตร
อืม อืมอืม
คนละแท้งจากเวน กูทิ้งแม่ง
โอ้ enchant efficiency ห้าโอ้โหไอ้เหี้ย
ไปฟรีห้าเลยเหรอ่ะ
ฟิเตอร์พอลลี่
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยดีจังวะ
Efficiency เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บไปใช้กับ Netherite เก็บไปใช้กับของ Netherite
มึงก็เก็บไปดิ
เออ
จะครบ
อ๋อ อ๋อให้กูเก็บของเหรอได้
เออ
โดแม่งให้หมดเลย มาเราไป หาอะไรแดกกันเถอะเพื่อนๆด้านไปด้านบนเดี๋ยวกูขึ้นไปหา เออใช่มีเม็ดแตงโมอยู่มึงเอาไปปลูกซะหรือกูปลูกเองก็ได้
เฮ้ยเอาไปให้พี่เต้เอาไปให้พี่เต้ดิ
ครับผมเต้
เอาเอาไปให้พี่เต้ยิง
เออ
เออ
โอ้
ขอเวลาสักครู่นะ
เอให้ให้พี่เต้เอาเบเนลี่ เอ็ม สี่ ยิงใส่
<laughs> เออเออว่ะ เกิดอาการค้างนิดหน่อย เอา ปล่อยเข้าไป ยิงเข้าไป
โอ้ตายคู่โอ้ขอบคุณครับกูจะไม่ต้องเสียแรง
<laughs>
ตายคู่เลย
ดีจริงๆชีวิตมึงเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด replay mod ดูอ่ะ
กูไปเล่นพูอีกละใช่
คือเขาน่าจะเบื่อถ้ำแบบเดิมที่มัน
ใช่
แคบๆที่เขาจัดให้เลย
อืม
คุณเบื่อไหมกับถ้ำแบบเดิมๆที่คุณอ๋อ
ถ้ำรวม
<laughs> เอา
ฮะ
เอ้าอะไร โอ้เจอทอง
เฮ้ยโอ้
โอ้
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ถ้ำใหญ่ว่ะ
อ่ะอ่ะ
เบลออ้าว first blood ว่ะ
อ้า
อ้าว first blood เฉย
เหี้ยอะไร เฮ้ย
โอ้ครับเล่าสถานการณ์เมื่อกี้ให้หน่อยครับ
นั่นมัน คือพอดีว่าผมกำลังตีรันฟันแทงกับ ไอ้ซอมบี้อยู่แล้วจู่ๆ creeper ก็ย่องมาหาแล้วก็ explosion ฮักใส่กูเลย
แล้วก็บุ้ม
Right
เฮ้ยใครอยู่ด้านล่างไอ้กันแน่ๆเลย
เฮ้ย กูกู
อย่ามาหากู
เหล็ก หนึ่งสองสาม
โอ้
เฮ้ยอือหือ แล้วเราจะไปสร้างบ้านที่ไหนวะเนี่ย
มึงหาเลยเดี๋ยวกู กำลัง โอ้
โอ้
กำลัง
นั่นมัน แป๊บนึง
กำลังจะเจอความชิบหาย
ทุกคนครับดู achievement ให้ดีนะครับผม
กูรู้ละ
ไดมอนด์เหรอ
มันคืออะไร ว้า
นั่นไง
ว เปิดมา episode แรกครับ
ได้ห้ามาได้ห้าได้มาห้า
ไอ
อี เอ
ไอไดมอนด์เหรอ
อุ้ยเจอเฮ้ยเจอเฮ้ย
เออ ถ้ากูไม่ตายนะเพื่อน
<chuckles>
รีบเอามาเก็บเลย
มึงอย่าตาย
เดี๋ยวขุดลงไปอย่างนี้ เฮ้ยพวกมึงมีเหล็กอะแบ่งให้กูบ้างก็ได้นะหรือว่าทำเครื่องมือเหล็กแบ่งกันหน่อยก็ดี
เออ คือกูเอาไปอุ่นในเฟอร์แนนแล้วก็หาเอาอีกเลย
อ๋อมันจะเจออยู่กี่
<laughs>
เดี๋ยวค่อยไปหากัน
มีเปล่าวะมีเปล่าวะ
<chuckles> เกี่ยวมึงเอา
โอ้
ตัดทิ้งดิครับรออะไรอ่ะ
เหล็กสแต็ก หกอันเยี่ยมเลย เมื่อกี้ที่มึงเจอเพชรมึงก็ลงมาถ้ำนี้ใช่ไหมกัน
อ่ะ
ไม่ทำทำนี้กูขุด
ต่อมึงไปขุดที่ไหนวะ
ไม่รู้
โอเคผมได้ก้อนเหล็กมาแปดอันเดี๋ยวเราไป ดูแถวอื่นดีกว่า เออกูลืมไปกูไม่ได้เอาคบเพลิงมา
อืม
เฮ้ย
อะไร
แต่ว่าไอ้กูยิงมันกูเลยแอน
เฮ้ย creeper กูเจอ creeper
เอฟ สาม จี
โอ้แต่พวกมึงดูดิ ถ้ำอย่างใหญ่มันเป็น
อืม
เลวีนด้วยแหละ
อ่าฮะเลวิน
เลวินไปเนเธอร์แล้ว
แต่กูอยากได้ mending มากกว่า
อัพเลยอัพอัพก่อน
ชิบหายแล้วไอ้มึงโผล่มา
เอาละเพื่อนเจอกันที่โอเวอร์เวิร์ไม่ดิ
ฮะ มึงจะไปไหน
อุ้ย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 
โอ้โหอะไรนะ
วาร์ปแบบวาร์ป
มึงไป Nether แล้วเหรอ
ใช่ไปเนเธอร์ละ
ไปเร็วจังวะ
รีบไงคนรีบ <laughs>
กูรีบ
มึงทำเน Nether portal ไว้ไหน
อ่าใต้ดิน วาย สิบสาม
Y สิบโอ้โหพิกัด มึงดูพิกัดที่สุดยอดอย่างนี้สิฮะ เชี่ยซอมซอมบี้ใส่หัวฟักทองแม่งอย่างหลอนเลย
เหรอดิฮาโลวีนเนี่ย
เฮ้ย มาสองทางเวน
ปัดคอมเมนต์โอ้โห
รู้สึก ปิงมันปิงมันแปลกๆอุ้ยเฮ้ยน้องเขียวใจเย็นครับ
อ๋อเกือบ
ปะคุ้ม
กูไม่เล่น
อือ
เรียบร้อย
เจ็บไหมนะ
แต่กูไม่ตาย กูยังไม่ตาย
ข่วย
อืม
เตง
อยู่ในนั่นน่ะเป็นไง ในกล่อง
นี่ ข้าทำให้ละ
เดี๋ยวกู enchant เองดีกว่ากูขอทำการเปิดสักราช
ระวังหัวแตก รอเล่น
ไหนวะ
รีบเลยอะ
เฮ้ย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 กูตาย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 แป๊บนึงแป๊บนึง
รีบขนาดนั้นเลยอะ
creeper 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 ไม่อื
อ๋อ
เออ
อ
ไม่นะ
สไปเดอร์
เย่
ไม่ที่ขุดกูที่ขุดที่ขุด
พี่คุณเพชร
ที่ขุดเพชรกู
โอ้
หายเปล่าวะ
เชียละ
ตายบ่อยจะไปแล้ว
อ๋อที่ขุดเพชรกูหาย ชิบหาย
ไม่น่าเลย
เหลือแต่ดาบ พวกมึงต้องปลูกต้นปลูก ต้องปลูกแตงโมกับข้าวสาลีแล้วอะ
ปลูกเต้เอ็กเซนไฟ
เออ
โอ้ให้เต้เต้มายิงทิ้ง
แตงโมนะฮะ
แฮมเอามา โอ้ special arrow โอเค ขอบคุณ
มากูได้โลละ มากูพร้อมบวกแล้วไอ้เหี้ย มาได้อีก
เฮ้ยกูมีปัญหากับปุ่มแป๊บนึง
เฮ้ย
Nether brick เฮีย
เชี่ยกูติดกดชิปมาไอ้เหี้ย
gravel เอามาทำไม
ยิง
โอ้ เจอ Crimson Forest พอดี
เฮ้ย
อีเอา ดินมาด้วยดีค่ะ
Special arrow
ดีค่ะสวัสดีครับ
กูอยากสร้างบ้านทรงไทยจากไม้คิมสันจังเลยจะลองทำ
เอา obsidian มาให้กูทำไม
สวัสดีคนดูในเพจมันดับเบิลเกมด้วย
ไอ้เด็กเหี้ย
ดีเกีย
มึงไปเทรดกับพิกลินมาเหรอ
โอ้ใครยิง obsidian
เฮ้ยเอามาทำไอ้ Respawn Anchor
อืม
เอาไว้ใช้ใน Nether
ระหว่าง F efficiency กับ ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรวะกับ mending มึงชอบอะไรมากกว่า
ยู เอส จี
หรือคิดว่าอันไหนมีประโยชน์กว่า
Mending ถ้ามึง
Mending
ถ้าเก็บเวล ถ้าเป็นมึงเป็นสายเก็บเวลทำให้ damage
อืมสรุปก็คือ
คือกูเลือก Efficiency มากกว่า
สำหรับอาวุธที่ผมจะเอาไปไล่ล่า
โอ้ เราได้ของมาเยอะเลยอ่ะเพื่อน
มึงโผล่มาทางนี้มึงโดนแน่
เซิร์ฟ lag เปล่าวะ
ก็ประมาณหนึ่ง
โอ้
เซิร์ฟ lag ป่ะ
เอ
เซิร์ฟ lag ป่ะ
ตรงนี้ก็
ทำไม ping กูขึ้นเยอะ
ไปนิดหน่อย
เออวะอยู่ๆกูก็ warp มาที่เดิม แล้วก็ warp ไปที่เดิม
มันดูปิงได้ด้วยเหรอวะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
คุยคือมึง
แปด เรียบร้อยไอ้เหี้ยหลุดดีครับรออะไรอ่ะ
คุยคือ
เออกูก็ว่า
กูเห็นมึงตั้งแต่วีแรกแล้ว
กูเพิ่งหลุดไง
กูเห็นมึง left the game ตั้งแต่วีแรกแล้วที่มึงนับ <laughs> คลิปมันนานว่ะ ไม่ไม่คลิปมันนานมากเลย
อัดไปเลยอัดอัดอัด
เอาอีกแล้วอืม
มันก็จะแหลกๆเลยนะ ตีแล้วของยังไม่ drop
ก็นั่นแหละ
โอ้เรียบร้อยถามเอา
ต้องไปหาเหล็กเพิ่ม แต่เราจะหาที่ที่ไหนอะ
เพื่อนกูถามเอาไปแล้ว
เข้ามาไหมเข้ามาไหม เข้ามาเหอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูก็น่าจะ time out อีกรอบนึงอ่ะ
เพราะมัน เพราะจังหวะแหลกมันไม่แน่นอน
โอ้โอ้
นั่นไงไอ้เหี้ยหลุดอีกละ
โอ้พวกมึงเน็ตขีดเดียวกันหมดเลยอะกูเช็คใน นี่ดู
ของกูเป็น connect รถอ่ะ
เช็คใน Redmin เอ๊ะมัน
โอ้เรียบร้อยถามเอาอีกแล้ว
กูไม่ได้ตั้งตั้งเวลาเซิร์ฟนะ
โอเคมาละมาละมาละ
อืม ขอภาวนาอย่าเป็นหาเลยเลย โอ้โหทรัพยากรมึงหามาเยอะแยะเลยนะ
<laughs>
โอ้ลีชิต
ทำไมกูต้องทำโต๊ะ
กูเจอไมค์เทปไอ้สัตว์
เยอะเลยวะ เออ
เอ
ต้องการ backup
อเมดอน
กำลังเสริมเหรอไปไม่
เออ
ซัพพอร์ตซัพพอร์ต
ได้ กำลังเคลียร์พื้นที่สร้างบ้าน
อืม
เดี๋ยวกูจะลองสร้างบ้านจากไม้คริมสันและหวาด
คิมสันยังไม่มีนะ
นี่แต่หวาดใช่ไหมเดี๋ยวไปหาคริมสันด้วย
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวกูว่ากู พอก่อนเลยโอเคครับก็รู้สึกว่าพวกเราจะเล่นกันมาได้นานมากๆเลยครับแล้วผมคิดว่า คลิปมันน่าจะกินสเปคเครื่องมากเลยฉะนั้นเดี๋ยวเอาขอ ตัดจบแค่นี้ก่อนเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ มีกันประมาณนี้ฮะสำหรับ episode หนึ่ง แหมมีทั้งอะไรดีๆอะไรแย่ๆมากเลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้
แมน
ขอ ลากันไปก่อนนะฮะ แล้วก็ม้าด้วย บ๊ายบาย
ครับ
Have a good day ครับ